FM 105 Smile Thailand
เราจะมองโลกทั้งใบ ผ่านบรรยากาศประชาธิปไตยด้วยกันนะครับ แน่นอนว่ากัมพูชาก็เพิ่งเลือกตั้งไป ถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้รายงานเข้ามาแล้วว่าพรรค CPP นะฮะของ คุณฮุนเซนเนี่ยเขาจะได้ 250 มีฟุนซินเป็กได้ไป 5 แต่คงร่วมรัฐบาลกันตกลงมันไม่ใช่มันเป็นฝ่ายค้านเทียมเนาะ มันไม่ค้านนะเอาตกลง ในขณะเดียวกัน พี่บุญรัตน์จะเปรียบเทียบทั้งกัมพูชาอิสราเอลอเมริกาหรือไทยประชาธิปไตยสูตรไหนดี น่าสนุกไหมครับ สวัสดีครับพี่บุญรัตน์ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห หัวข้อวันนี้น่าสนุกมากครับพี่บุญรัตน์เอาสูตรไหนดีครับ
นี่อะสิสูตรไหนอะใครเป็นคนตัดสินใช่ไหมคะ
ฮ่า ครับ
คือประชาธิปไตยเรายืนยันมาตลอดว่ามีหลายรูปแบบนะคะอย่าคิดว่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลแล้วเที่ยวชี้นิ้วว่าประเทศนู้นเป็นประชาธิปไตยหรือไม่อย่างไร
อ่า อืม
นะคะ
อืม
ทีนี้มาของไทยเนี่ยตอนจนป่านนี้สื่อตะวันตกบางสำนัก ก็ยังดึงดันนำเสนอข่าวที่บิดเบือนตลอดเวลา แล้วหลังๆนี่กล้าถึงขนาดขั้นเอ่ยพระนาม นะคะ
อืมอืมอืม
ทำเป็นเรื่องออกมาเลยเป็นเรื่องของสถาบันเรื่องอะไรพวกนี้ออกมา
อืม
แล้วก็ยืนยันแบบว่าเป็นพรรคก้าวไกลเท่านั้นที่จะนำประชาธิปไตยนำความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่มาสู่ประเทศนี้สังคมที่เปิดกว้างมากขึ้นอะไรพวกนี้ออกมานะคะ
อืม
แล้วเราก็พยายามพูดแต่คำอย่างนี้เน้นแต่คำพวกนี้ออกมานะคะ
อืม
เราก็รู้ว่านับวันยิ่งเขียนแต่ก็ยังมีสื่อบางสื่อที่นำเสนอในแง่ดีนะคะ
อืม
อย่างสื่อของนิเคของญี่ปุ่นหรือสื่อบางสำนัก
ครับ
เขาพาดหัวอย่างเป็นกลางไม่ใส่ความเห็น
อืม
นี่คือสิ่งที่เราบอกไงว่าสื่อที่ดีเนี่ยอย่าเอาความเห็นไปพาดหัว
อืม
เพราะนั่นคือความเห็นของคุณและทำให้คนเนี้ยเข้าใจผิดอะไรๆได้เยอะแยะออกมามาก
อืม
แล้วตอนนี้ตะวันตกก็พยายามพาดหัวที่สร้างความเข้าใจผิดให้กับสังคมไทยตลอดเวลาว่ามีแต่พรรคก้าวไกลเท่านั้นที่มาต่อกรจะสร้างสังคมใหม่ที่ไม่เป็นพวกทหารมาคุมเขาไม่พูดถึงเรื่องของการแก้ไขม.112 แล้วนะคะเขาใช้คำว่าระบบกฎหมายแล้วก็ใช้คำรวมๆเท่านั้นเองออกมาแล้วก็บอกว่ากำลังต่อสู้กับทุนนิยมผูกขาด
ครับ อืม
นะคะนี่คือสิ่งที่เห็น
อืม ฮะ
เสร็จแล้วพอถึงเลือกตั้งกัมพูชาซึ่งกัมพูชาก็บอกว่าเป็นประชาธิปไตยอย่างที่เราก็รู้กันอยู่ว่าประชาธิปไตยผูกขาดอยู่เหมือนกันแต่ไหนแต่ไรมาเราก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา
ครับ
อเมริกาก็บอกเลยการเลือกตั้งครั้งนี้ซึ่งฮุนเซนเนี่ยกำลังจะถอดหัวโขนให้ลูกชายฮุนมาเน่เนี่ยขึ้นมาแทน
อืม อืม
นะคะ
อืม
ก็บอกเลยว่านี่ก็ไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมอีกแล้วพูดเหมือนของไทยเลยนะคะ
ฮะ อืม
เป็นการข่มขู่คุกคามฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายค้านนี่ไม่มีโอกาสที่จะมาลงเลือกตั้งอะไรพวกนี้ตอนนี้ก็ระงับความช่วยเหลือบางโครงการ
อาครับ
ซึ่งจริงๆฮุนเซนบอกฉันไม่เคยสนใจเลยเพราะตอนนี้ฮุนเซนสนิทกับจีนมากมาย
อืมอืม
แล้วคุณก็มาใช้วิธีการเดิมคือบอกว่าเรารับความช่วยเหลือบางประเภทแบนวีซ่าคนบางคน ฮุนเซนไม่สน
อืม
นี่คือประชาธิปไตยแบบที่อเมริกาบอกไม่ได้ดังใจไง
ฮะ
ไม่ได้ดังใจก็ประกาศทันทีออกมาอีกเหมือนกันทั้งๆที่ฮุนเซนบอกว่า พรรคประชาชนกัมพูชาชนะเลือกตั้ง
อืม
ถล่มทลาย
อืม
นะคะเขาก็ไม่ฟังนะคะ
อืม
และอย่างที่บอกว่าพอหลังจากเกิดเรื่องกับไทยเนี่ยเราได้บทเรียนมากเลยว่า อย่าฟังเวลาอ่านข่าวเนี่ยต้องฟังหูไว้หูเพราะอยู่ที่วิธีการเขียนการใช้ภาษาที่สามารถโน้มน้าวเราได้
อืม ฮะ
ทีนี้ก็ยังมีประชาธิปไตยอีกสองประเทศที่น่าติดตามมาก ประชาธิปไตยของอิสราเอลซึ่งสื่อเขาบอกว่าเนี่ยเป็นประเทศในกลุ่มอาหรับเพียงเป็นประเทศแถบตะวันออกกลางเพียงประเทศเดียวที่เป็นประชาธิปไตย
อือฮึ
นะคะแต่ว่าก็มีการกวาดล้างฝ่ายตรงข้ามต้องมีอะไรๆพวกนี้ตอนนี้เนี่ยมีบางคนก็เทียบ
อืม ฮะ
ว่าอิสราเอลเนี่ยกำลังมีการประท้วงยืดเยื้อมานานมากแล้วก็ไปเทียบกับฝรั่งเศสที่ก็มีการประท้วงยืดเยื้อ
ครับ
เพียงแต่ว่าอิสราเอลเนี่ยไม่ได้รุนแรงเหมือนฝรั่งเศสที่กำลังเผาบ้านเผาเมือง แต่เขาประท้วงอะไรประท้วงรัฐบาลเนทันยาฮูซึ่งไม่ได้ชนะเลือกตั้งด้วยเสียงเด็ดขาดเลย
อืม
จัดตั้งรัฐบาลผสมกับพวกขวาจัดพวกกลุ่มที่เคร่งศาสนา
ฮะ
นะคะแล้วดึงดันจะมาแก้ไข เรื่องของกระบวนการยุติธรรมซึ่งประชาธิปไตยบอกว่าเนี่ยจะต้องมี3กระบวนการที่3สถาบันที่คานอำนาจกัน อำนาจบริหาร นิติบัญญัติและตุลาการ
ครับ
แต่เนทันยาฮูซึ่งถูกฟ้องหลายคดีในเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ย ตอนนี้พอมาเป็นรัฐบาลรุ่นนี้ปั๊บก็จับมือกับกลุ่มเคร่งศาสนากลุ่มขวาจัดที่เป็นรัฐบาลผสมนี่นะคะ
อืม
จะแก้กฎหมายให้ รัฐฝ่ายบริหารเข้าไปมีอำนาจเหนือฝ่ายตุลาการมากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจในการตั้งผู้พิพากษา
อืม
เพราะว่าตัวเองถูกฟ้องไง
อืม
ตอนนี้จะให้นักการเมืองซึ่งเราจะรู้ว่านักการเมืองส่วนใหญ่เกือบทั่วทั้งโลกเนี่ยเต็มไปด้วยการทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้จะเอาเรื่องของอำนาจฝ่ายบริหารคือประธานาธิบดีเนี่ยไปมีอำนาจเหนือฝ่ายตุลาการ
อืม อืม
ซึ่งดึงดันมานานมากจนประชาชนเดินขบวนเป็นแสนๆเดินขบวนทุกเสาร์อาทิตย์นะคะ
ครับ
มาหลายเดือน แล้วก็ยังดึงดันจนกระทั่งล่าสุดคือวันจันทร์ก็คือผ่านกฎหมายฉบับนี้
ฮะ
นะคะ
ฮะ
นี่ก็เป็นเขาบอกว่าเขาเป็นประชาธิปไตยและอเมริกาก็บอกว่านี่ก็เป็นประเทศที่ประชาธิปไตยมากที่สุดในแถบตะวันออกกลาง
อืม ครับ
แล้วรัฐบาลทำอะไรได้บ้างกับอิสราเอลที่ใช้อำนาจนี้ไปเรียกว่าจะไปกุมอำนาจฝ่ายตุลาการซึ่งเรารู้ว่าศาลต้องเป็นอิสระ
ตุลาการอืม ครับ
ใช่ไหมคะ
ครับ
วิธีการตอบโต้เขาแค่ทำอะไรรู้ไหมคะ
ฮะ
ไม่เชิญเนทันยาฮูไปทำเนียบขาวเท่านั้นเอง
<chuckles> ฮะ
เท่านั้นเองไม่เชิญไปนะคะ
อืม
ซึ่งวิธีคิดของเขาเนี่ยของเนทันยาฮูเนี่ยเหมือนกับโดนัลด์ทรัมป์มากเลย
ฮะ
โดนัลด์ทรัมป์เพิ่งประกาศเมื่อไม่นานมานี้เองว่าถ้าตัวเองชนะเลือกตั้งรอบสองซึ่งจริงๆแล้วไม่รู้ว่าจะมีสิทธิ์สมัครหรือเปล่าไม่มีสิทธิ์ที่จะหมายถึงว่าได้ไปสู่กระบวนการหรือเปล่าแต่เขาพูดมาเลยว่าถ้าได้เป็นประธานาธิบดีสมัยที่สองเมื่อไหร่เนี่ย เขาจะใช้ จะเข้าไปยึดอำนาจของรัฐสภามากขึ้น
ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งอำนาจในด้านกระบวนการยุติธรรมในอำนาจในหลายๆด้าน เอามาอยู่ในอำนาจของประธานาธิบดีนั่นคือคุณกำลังทำลายหลักประชาธิปไตยหรือเปล่าที่ว่าสามอำนาจเนี่ยจะต้องคานอำนาจกันเองถ่วงดุลกันเอง
อืม อืม
นะคะ
อืม
เราก็มองละครขันกันจริงๆเลยว่าที่ประชาธิปไตยในไทยก็บอกว่าไม่ใช่ประชาธิปไตยเพราะว่าเขียนข่าวบิดเบือนตลอดว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลทหาร
อ่า ฮะ
ไม่ยอมเคารพการเลือกตั้งที่เรามีมาที่บิ๊กตู่ก็ยังได้การเลือกตั้งออกมาได้เป็นนายกออกมา
เออ ฮะฮะ
เขาจะอ้างว่ามาจากการใช้อำนาจบอกว่าใช้อำนาจยึดรัฐบาลของยิ่งลักษณ์ที่มาจากการเลือกตั้งซึ่งไม่ใช่
อืม
ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์ต้องลาออกตามคำสั่งของศาลใช่ไหมคะ
ครับ ใช่
เรื่องกรณีโยกย้ายไม่เป็นธรรม
ครับ
แต่เขาเขียนคลุมเลยว่ายิ่งลักษณ์มาจากการเลือกตั้งแล้วลุงตู่เนี่ยใช้อำนาจไปยึดก็คือทำปฏิวัตินั่นแหละ
อืม
เนี่ยวิธีการเขียนข่าวที่ทำให้คนเนี่ยเข้าใจอะไรบิดเบือน
ฮะ
ไปเยอะแยะมากเลย
ตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์
นะคะ
ออกจากตำแหน่งไปแล้วแล้วก็รักษาการโดยนี่แหละครับคุณชัยธวัฒน์ ประทานโทษคุณชัยเกษมนิติสิริ
ใช่คุณชัยเกษมค่ะเป็น
แล้วก็เกิดม็อบทั่วประเทศนะฮะตอนนั้นคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยต้องถือว่าพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีไปแล้วการยึดอำนาจได้เกิดเพราะว่าไม่สามารถขับเคลื่อนประเทศชาติต่อไปได้ก็เลยยึดอำนาจเข้ามาบริหารจัดการซึ่งแน่นอนว่าฝรั่งมองเข้ามาจะเหมือนกับคือคนทั่วๆไปมองอาจจะนึกว่าคุณยิ่งลักษณ์โดนยึดอำนาจจริงๆไม่ใช่ เพราะถูกออกไปกรณีคุณถวิลเปลี่ยนสีใช่
ออกไปแล้วค่ะออกไปแล้วก็พยายามบิดเบือนประวัติศาสตร์ช่วงนี้
ใช่ ครับ
แล้วก็บิดเบือนคือทำทีไม่ยอมเคารพว่าเสียงมติของคนไทยที่มีการลงมติรับรอง
ประชามติเอออันนี้ไม่เคยพูด
ประชาม
คือจริงๆ
ติค่ะใช่ไหมคะ
ประชามติใช่อืม
แล้ว มีการเลือกตั้งแล้วลุงตู่ได้ขึ้นมาเป็นนายกก็หลังการเลือกตั้งแต่คุณอ้างอยู่อย่างเดียวคือเขียนข่าวบิดเบือนอย่างเดียวว่าเป็นรัฐบาลทหาร
ใช่ อืม ห้า อืม
ใช่ไหมคะ แล้วคุณไม่พูดถึงเบื้องหน้าเบื้องหลังอะไรทั้งสิ้นเลย
ใช่
ก็พูดตัวอย่างเดียวว่า ถึงพิธาจะไม่ได้เป็นนายก แต่ว่าประชาธิปไตยต้องเดินหน้าต้องเป็นอย่างนี้เงี้ยออกมาตลอดเวลา เราเห็นอคติในการนำเสนอเรื่องประชาธิปไตยนี่ยังไม่พูดถึงอเมริกานะคะ
อืมอืม
คุณเห็นไหมครับว่าประชาธิปไตยในสามประเทศแล้วคือไทยกัมพูชา อิสราเอล
อืมอืม
ว่าแล้วแต่คุณตีความอิสราเอลที่ใหญ่มากเลยนะทำจริงๆเลยคืออำนาจบริหารจะไปควบคุมอำนาจตุลาการ
อืม อืม
นะคะ
อืม
ซึ่งเคยเกิดขึ้นอยู่ที่ครั้งหนึ่งคือตอนสมัยที่ปากีสถาน
ครับ
จำได้ไหมคะรัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลทหารจริงๆเลย
ฮะ
ใช้อำนาจจะไปควบคุมอำนาจตุลาการแล้วทนายทั่วประเทศเนี่ย เดินขบวนประท้วงครั้งแล้วครั้งแล้วเขาก็ใช้วิธีการด้วยวิธีการปลดผู้พิพากษาศาลสูงสุด
อืม
จับกุมผู้พิพากษาจับกุมทนายอะไรอะไรฝ่ายกฎหมายจนกระทั่งประชาชนลุกฮือแล้วล้มรัฐบาลเผด็จการทหาร
ครับ
อย่างนั้นสิคุณจะเห็นใช่ไหมคะว่า
อืม
อำนาจบริหารจะไปควบคุมอำนาจตุลาการไม่ได้
อืมอืมอืม
แต่ที่อิสราเอลเขาทำแล้วอย่างเป็นกระบวนการทั้งๆที่ประชาชนเนี่ยประท้วงมานานกี่เดือนแล้ว
อืม
และอเมริกาตอบโต้เพียงแค่ว่าไม่เชิญเนทันยาฮูไปทำเนียบขาว
ฮะพี่บุรัตน์คือพอเรามองเรื่องนี้นะมันขึ้นอยู่กับว่าใครเชียร์ใครจริงๆนะแน่นอนว่าตะวันตกเนี่ยพอเขาเชียร์ปุ๊บเขาก็จะมีเหตุผลในการสารพัดสารเพในการที่จะอธิบายหรือแม้แต่มองข้ามบางเรื่องไปอย่างเช่นที่เรารู้กันว่ารัฐธรรมนูญมาจากประชามติแล้วก็มี5ปีที่จะให้รัฐสภาให้สภาสูงเนี่ยสวเนี่ยเข้ามาร่วมโหวตดังนั้นรัฐธรรมนูญเนี่ย60เนี่ยมีประชามติรองรับด้วยแล้วก็มีคำถามพ่วงเนี่ยที่รองรับไว้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลุงตู่ก็ชนะการเลือกตั้งมาเป็นพรรคอันดับ2และพรรคอันดับ2เนี่ยพรรคอันดับ1จัดตั้งรัฐบาลไม่ได้พรรคอันดับ2จัดได้มากกว่าเอาละจัดแข่งก็แข่งไปก็ชนะก็รวบรวมเป็นรัฐบาลไปแล้วก็รอบนี้แพ้การเลือกตั้งก็แพ้อยู่เนี่ยก็แพ้การเลือกตั้งขณะที่พรรคเพื่อไทยมาเป็นอันดับ2พรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับ1ก้าวไกลเป็นอันดับ1ก็ไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลจากคือเลือกนายกไม่ได้เสียงข้างมากในสภาล่างถึงแม้ว่าจะชนะแต่เสียงของรัฐสภาไม่ชนะซึ่งกติกาบอกว่าต้องเกินครึ่งของรัฐสภาซึ่งรัฐธรรมนูญกำหนดไว้รัฐธรรมนูญมาจากประชามติอันเนี้ยฝรั่งไม่เคยเขียนเลยนะผมอ่านข่าวต่างประเทศ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะว่าจะพูดเนี่ย
ทำไมเขาไม่บอกว่ารัฐธรรมนูญเรามีประชามติคือมันมีอคติอันนี้เห็นชัดขณะเดียวกัน อเมริกาเองหรือว่าตอนนี้เรากำลังเถียงกันอยู่เรื่องตกลงแล้วเป็นญัตติไม่เป็นญัตตินะพี่บุญรัตน์ในเมืองไทยเนี่ย
ค่ะ
ญัตติคุณพิธาเนี่ยโหวตซ้ำได้โหวตซ้ำไม่ได้เอาละ
จะบอกรอบที่สามด้วย
อิตาลีโหวตซ้ำได้ใช่เอาละโหวตซ้ำได้ไม่ซ้ำได้เป็นญัตติไม่เป็นญัตติสุดท้ายขึ้นไปให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญถ้าเห็นว่าไม่ชอบใจก็จะบอกว่าจะเอาศาลรัฐธรรมนูญคนจำนวนเดียวมาคัดง้างกับสภาที่มาจากการเลือกตั้งคนเป็นโอ้โหเป็นกี่สิบล้านไม่รู้แต่ถ้าชอบใจว่าจะให้พิธาโหวตซ้ำก็จะบอกว่าโอ้มันเป็น ข้อเสนอข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญคือมันแล้วแต่วาทกรรมจะผลิตอะพี่บุญรัตน์เราเห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเว้ยเฮ้ย <laughs> มันแล้วแต่ใครจะพูด
คือดูการเมือง
อืม
ใช่
มันแล้วแต่ใครจะพูดอ่ะ
ดูการเมือง
อืม
ก็ไปเทียบกับการเมืองต่างประเทศในเรื่องประชาธิปไตยคำคำเดียวกันเนี่ยถึงนั่งหัวเราะไง
อืม ครับ
แล้วเคยยกตัวอย่างหลายครั้งนี่ยังไม่ได้พูดถึงการเมืองในอเมริกาในเรื่องล่าสุดนะคะ
อ่าเอาพี่
แต่กำลังพูดถึงว่าเทียบไทยกับเวเนซุเอลาเนี่ยเขาพยายามผลักดันไทยให้เป็นเวเนซุเอลา
โอ้น่ากลัว
แล้วเวเนซุเอลาเนี่ยนะคะรัฐธรรมนูญระบุชัดว่า ผู้นำประเทศก็คือประธานาธิบดีที่มาจากการเลือกตั้ง
ครับ
ที่ชนะการเลือกตั้งแต่อเมริกาไม่ยอมรับรองรัฐบาลนี้เพราะบอกว่าเป็นพวกแดง
อืม
เป็นพวกฝ่ายซ้ายที่สนิทกับคิวบา
ครับ
เขาก็ไปรับรองดันผลักดันคือสร้างหุ่นขึ้นมาตัวหนึ่งก็คือประธานสภาผู้แทน
อืม
ที่จบฮาร์วาร์ดเหมือนกัน
ฮะ
นะคะ
<laughs> ครับ
ให้เป็นผู้นำประเทศ
ฮะ
ทั้งที่รัฐธรรมนูญระบุชัดว่าประธานาธิบดีมาจากประธานาธิบดีคือประมุขของประเทศคือผู้นำประเทศ
ครับ
แต่ฉันจะดันประธานสภาไม่พอนะคะไปบังคับกลุ่มประเทศลาตินอเมริกาแล้วก็หลายประเทศในยุโรปให้รับรองประธานสภาเป็นผู้นำประเทศ โดยไม่สนใจรัฐธรรมนูญของเวเนซุเอลาแม้แต่น้อยแล้วก็มีการไปก่อวินาศกรรมไปหนุนให้มีการเดินขบวนประท้วงครั้งใหญ่ทำอย่างงู้อย่างนี้มา จนกระทั่งเวเนซุเอลาแทบจะล้มประเทศล้มละลายต้องขอความช่วยเหลือจาก
อืม
รัสเซียจากจีนจากอะไรๆพวกนี้ออกมา
อืม อืม อืม
แล้วตอนนี้พอพยายามจะดันประธานสภาแล้วไม่ได้ผล แล้วตอนนี้ยุโรปที่แตกกันคุณก็รู้ว่าแตกกันจากเรื่องยูเครนที่อเมริกายังดึงดันว่าจะส่งอาวุธจะอย่างงู้อย่างนี้ออกมา
อืม
ทั้งที่กระแสโลกเนี่ยเริ่มเบื่อหน่าย
อืม
แล้วจีนก็กดดันผ่านประธานาธิบดีมาครงแห่งฝรั่งเศสว่า คุณต้องพวกคุณก็คือยุโรปเนี่ยต้องดำเนินนโยบายที่เป็นอิสระจากอเมริกาให้มากขึ้น
อืม
แล้วความเบื่อหน่ายแล้วก็การที่ถูกจีนกดดัน ตอนนี้อเมริกาเนี่ยไอ้ตอนนี้ยุโรปนะคะหลายประเทศแล้ว เริ่มไม่สนใจยูเครนแล้วหันไปสร้างอิทธิพลใหม่ในที่ลาตินอเมริกา
อ่า
ตอนนี้ผู้นำยุโรปเริ่มเบี่ยงเบนความสนใจไปที่ลาตินอเมริกา
อืม อืม
แล้วหนึ่งในหัวข้อที่เขาคุยกันก็คือเรื่องเวเนซุเอลา จนกระทั่งได้มติออกมาเมื่อเร็วๆนี้ว่า ให้ชาวเวเนซุเอลาเขาตัดสินใจกันเองอเมริกาคุณไม่ต้องมายุ่งยุโรปไม่ต้องมาเป็นลูกคู่ไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น
โอ้ ครับ อืม
นี่ในการเมืองโลกมันอยู่ที่คุณจะชี้ว่าใครเป็นใครเป็นมิตรเป็นศัตรูแล้วคุณก็สร้างกระแสมา
อืม
แล้วคนที่ไม่รู้ทันเพราะไม่เคยอ่านไงว่าเขาสร้างกระแสยังไงยังไงออกมาใช่ไหมคะ
อืม อืม
แล้วทีนี้มาการเมืองที่อเมริกาเองนั่งหัวเราะมากเลยอะค่ะคือเคยบอกไงว่าเพิ่งเล่าไปหยกๆเหมือนกันที่ทรัมป์บอกว่าถ้าตัวเองขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีสมัยที่สอง
อืม
ก็จะดึงอำนาจของรัฐสภาคือนักอำนาจของนักการเมืองที่ทรัมป์บอกว่าเนี่ยพวกชั่วร้ายเป็นอะไรพวกนี้มาอยู่ในมือของอำนาจฝ่ายบริหารก็คือประธานาธิบดีมากขึ้น
ครับ
ใช่ไหมคะ
อืม
ทีนี้ตอนนี้เนี่ยการเลือกตั้งตอนนี้กระบวนการคือปีหน้าจะมีการเลือกตั้งครับดีในช่วง เดือนพฤศจิกายน
ครับ
ปีหน้า
ฮะ
ตอนนี้อยู่ในกระบวนการสรรหาตัวแทนของแต่ละพรรค
อืม
ว่าจะให้แต่ละพรรคจะเลือกใครมาเป็นตัวแทนและไปชิงกันเป็นตัวแทนพรรคในการชิงทำเนียบขาว
ครับ
ทีนี้คนหนึ่งที่กำลังโวยคือนอกจากทรัมป์จะโวยแล้วว่ากำลังถูกกลั่นแกล้งเพราะว่าตอนนี้ถูกฟ้องหลายคดีมากเลยไง
อืม
แล้วทรัมป์ก็พยายามจะยื้อบอกว่าถ้าจะพิจารณาก็ให้เสร็จๆไปเลยอย่ามายุ่งอย่ามาอย่างนี้หรือไม่ก็ให้พ้นการเลือกตั้งไปก่อน
อืม
แต่ว่าศาลยุติธรรมบอกเลยว่ากระบวนการไต่สวนการพิจารณาจะเริ่มในปีหน้า
ฮะ
ซึ่งอยู่ในช่วงที่กำลังมีการหาเสียงประธานาธิบดี
เออครับ
ทรัมป์ก็บอกตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม โอ้ก็โวยวายใหญ่นะคะ
อืม
เสร็จแล้วมาอีกคนหนึ่งที่โวยวายก็คือโรเบิร์ตเคนเนดี เขาเรียกว่า RFK Junior
อ่า
ก็คือลูกชายของประธานอดีตรัฐมนตรียุติธรรม
อ่าหลาน JFK ครับอืม
โรเบิร์ต เอฟเคนเนดีหลานของจอห์นเอฟเคนเนดีออกมา
ครับครับครับ
คือเขาก็พยายามจะลงสมัครชิงเป็นตัวแทนของพรรคเดโมแครต
อืม
แล้วก็ ไม่มีคนสนใจเขาเลยเขาก็โวยมาว่าตอนนี้เนี่ยโดนสื่อ
ฮะ
กระทำเหมือนกับเป็นเหมือนเยี่ยงเป็นโดนัลด์ทรัมป์ไอ้ตัวร้ายอ่ะ
เออ
คือไม่ว่าอะไรเนี่ยสื่อไม่ยอมนำเสนอแล้วก็บิดเบือนความ
อืมอืม ครับ
RFK เนี่ยเราจะรู้จักเขาในตอนช่วงที่โควิดระบาดมาก
ครับ
แล้วเขาเป็นนักการเมืองคนแรกๆที่คัดค้านการฉีดวัคซีน
อืม
เขาบอกมาเลยว่าวัคซีนโควิดเนี่ยพวกนี้โควิดเนี่ยไวรัสโควิดเนี่ย
อืม
เป็นอาวุธชีวภาพที่ตะวันตกผู้นำตะวันตกบางคนเนี่ย สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะลดจำนวนประชากรชาวเอเชียแล้วก็พวกผิวดำเขาบอกมาเลยก็อย่างที่เกิดที่จริงที่คือทฤษฎีของพี่สมคบคิดเนี่ย
อืม ครับ
พี่เชื่อว่าเป็นจริงมาตลอดนะคะว่า
ฮะ ฮะ
ไวรัสโควิดคืออาวุธชีวภาพที่ผลิตขึ้นมาจากห้องแลบแล้วเอามาใช้อย่างนี้
ฮะ ครับคืออย่าลืมอย่าลืมว่า
แต่แล้วตอนนั้นเนี่ยก็มีกระแสต่อต้านเยอะ
ครับคือ
มีกระแสต่อต้านเยอะมาก
ครับคือเจ้าตัวเขาเนี่ย
ทีนี้มา
คือเจ้าตัวเขาเนี่ย
ค่ะ
พอก้าวข้ามมาเป็นนักการเมืองแล้วกำลังหาเสียงก็เหมือนกับคุณทรัมป์เขาก็จะมีแนวความคิดของเขาเรื่องที่เขาชนะการเลือกตั้งไม่ยอมแพ้อย่างกรณีของหลาน JFK คนนี้ RFK เนี่ยคือพอเขาพูดเรื่องคือถ้าเป็นคนอื่นพูดมันจะกลายเป็นเรื่องที่เหมือนเป็นเรื่องใต้ดินใต้ดินกันอยู่อะพี่บุญรัตน์เป็นเรื่องทฤษฎีสมคบคิดพูดไปพูดมา
ใช่ค่ะ
แต่พอคนสำคัญระดับที่จะขึ้นมาเป็นแคนดิเดต ประธานาธิบดีพูดเนี่ยมันมีน้ำหนักของเรื่องราวเนี่ยไปตามคนพูดเหมือนกับเราอาจจะเชื่อทฤษฎีสมคบคิดเราอ่านหนังสือเราติดตามข่าวมาเราก็เห็น หินเนี่ยพี่บุญรัตน์คือเห็นเงื่อนงำแต่ว่ามันก็ยังพิสูจน์ไม่ได้ใช่ไหมมันถึงเป็นทฤษฎีสมคบคิดเหมือนกัน
ใช่ใช่
เขาออกมาชี้ว่าเรื่องว่า อาเขาน้าใช่ไหมฮะเดี๋ยวลุงเขาสิลุงเขาเนี่ยอยู่ ที่โดนยิงตายเนี่ยเป็นเพราะว่าถูก CIA ที่อยู่เบื้องหลังพอเขาพูดขึ้นมามันก็เป็นเรื่องที่โอ้โหทุกคนจับตามองว่าเฮ้ยพูดแรงมากแล้วเขามีหลักฐานเพียงพอไหมหรือเขาก็อธิบายสิ่งที่เขาเชื่อหรือสิ่งที่เขาคิดด้วยหลักฐานที่มันอาจจะไม่พร้อมมูลนักแต่พอเป็นตัวเขาพูดเนี่ยมันทำให้เรื่องทั้งหมดมันมีน้ำหนักขึ้นมามากพี่บุญรัตน์
ค่ะ ใช่ค่ะ มันเหมือนกับฟื้นคดี JFK ขึ้นมาใช่ไหมคะฟื้นคดีการลอบสังหารซึ่ง
ต้องถือว่าเป็นตัวจี๊ด เออใช่ครับครับ ครับ
มีหลายทฤษฎีมากนะคะ
อืมครับ
มีหลายทฤษฎีมากมายเลยเราอ่านตามข่าวมาตลอด
ครับ
ตอนนี้เนี่ยพอเขาลงสมัครปั๊บเขาก็เลยบอกว่าเขาเนี่ยถูกสื่อกระแสหลัก
อืม
ของอเมริกาเองเนี่ยกระทำการบิดเบือนข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องตัวเขา
ครับ อือฮึ ครับ
โดยเฉพาะอย่างนี้คือหวังไม่ให้ประชาชนเนี่ยมาเลือกเขาตอนนี้เขาพูดเองนะคะว่าโดนสื่อกระแสหลักกระทำ
อา
แล้วก่อนหน้านั้นนะพวกคุณไม่คิดถึงสื่อกระแสหลักที่กระทำกับประเทศอื่นยังไงยังไงออกมานะคะนี่ก็เป็นการได้เห็นเลยว่าเนี่ยประชาธิปไตยอยู่ที่ใครเป็นคนกระทำใครเป็นคนพูดแล้ว
<chuckles> เออ
สื่อ
อืมอืม
เราต้องโทษสื่อเลยว่าคุณนำไปบิดเบือนมากน้อยแค่ไหนออกมา
อืม
นะคะ
อืมอืม
นี่ก็คือเรื่องที่ต้องตามคือในอเมริกาตอนนี้มีปัญหาอยู่เยอะแยะมากมาย
ครับ
แล้วคนไม่ค่อยพูดแม้กระทั่งเรื่องที่ศาลสูงสุดของเขาตัดสินว่า มหาวิทยาลัยสถาบันศึกษามีสิทธิ์ที่จะเลือกรับเฉพาะพวกผิวขาว
เออ
โอ้ตอนนี้กลายเป็นเรื่องคืออยากจะพูดมานานแล้วพอตัดสินเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะ
ครับ
แล้วคนกำลังนักวิชาการกำลังต่อต้านอย่างมากว่าที่คุณพูดอย่างนี้ได้ยังไงคือเอาข้อมูลประวัติศาสตร์มาบอกว่ามีสิทธิ์ที่จะให้อภิสิทธิ์กับคนนักศึกษาที่เป็นผิวขาว
อืม
ใช่ไหมคะ
อืม
ขณะที่ตอนนี้สมาคมผู้ปกครองของโรงเรียนต่างๆในหลายๆรัฐในอเมริกา
ครับ
10กว่ารัฐตอนนี้กำลังต่อสู้กับโรงเรียนอย่างมากในเรื่องของตำราเรียนเพราะว่าสมาคมผู้ปกครองเนี้ยก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นคนคัดเลือกตำราเรียนที่จะ
อืม
วางในห้องสมุดให้นักเรียนได้อ่าน
พี่บุญรัตน์ ใช่มันเป๊ะมากไงข้อบังคับใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไงพี่บุญรัตน์
ค่ะ ค่ะ
<laughs> มันเป๊ะมาก
เพราะฉะนั้นนี่ไงเรื่อง
คืออย่างนี้ข้อบังคับของแต่ละโรงเรียนแต่ละมหาวิทยาลัยเนี่ยคือศาลหลายที่ที่มีข้อตัดสินหรือแม้แต่ไม่รับฟ้องว่าเฮ้ยมันขัดกับรัฐธรรมนูญกลางของสหรัฐแต่ว่าเขายกฟ้องบ้างหรือว่าเขาตัดสินให้โรงเรียนชนะหรือว่ามหาวิทยาลัยชนะเนื่องจากว่ามันเป็นข้อบังคับที่คุณรู้อยู่ก่อนแล้วว่าถ้าคุณไม่อยากไปเรียนคุณไม่ต้องไปเรียนที่เขา
เออใช่ค่ะ
พอพูดแบบนี้มาเราก็อึ้งนะพี่บุญรัตน์เราก็อึ้งว่าเออจริงว่ะเฮ้อแล้วไปเรียนของเขาทำไมอ่ะ
นี่ไง แล้วนี่ไงประชาธิปไตยเหรอ
เออมันขัดกันไปขัดกันมานะพี่บุญรัตน์อันนี้พูดตรงๆนะว่ามันขัดกันไปขัดกันมา
ใช่ค่ะแล้วคุณไปชี้นิ้วคุณไปเที่ยวชี้นิ้วตัดสินประเทศอื่นไปอย่างงู้นไปอย่างนี้
อืมอืม
แล้วก็ใช้สื่อมาเป็นเครื่องมือในการบิดเบือนข้อเท็จจริงต่างๆนานาโดยหวังเอาชนะอย่างเดียวอะ
อืมอืมอืม อืมอืมแต่ทั้งหมดมัน
อย่างเขียนข่าวอิสราเอลเนี่ยจะต้องพูดย้ำอยู่อย่างเดียวเป็นประชาธิปไตยที่สุดในตะวันออกกลาง
ฮะ
คุณย้ำทำไมทั้งที่เห็นการกระทำในปัจจุบันน่ะว่าคุณกำลังเอาอำนาจฝ่ายบริหารไปคุมอำนาจตุลาการ
ฮะ และต้องไม่ลืมด้วยว่า ใช่แต่ต้องไม่ลืมด้วยว่าศาลสูงสุดในสหรัฐเนี่ย เป็นตลอดชีวิตคุณผู้ฟังคือมีกี่คนนะฮะ6ท่านไหมฮะใช่ไหมฮะกี่ท่าน
ใช่ค่ะ
แล้วทุกท่านเนี่ยพอเป็นแล้วเนี่ยเป็นทั้งชีวิตนะครับคือเป็นตลอดชีวิตแล้วพอตายในยุคประธานาธิบดีคนไหนเนี่ยประธานาธิบดีคนนั้นจะเป็นคนตั้งศาลสูงสุดคนใหม่โอเคละก็ผ่านกระบวนการไปแต่ขณะเดียวกันเนี่ยสุดท้ายพอไปเป็นแล้วเขาก็ต้องดำรงความเป็นกลางให้ได้ไม่อย่างนั้นก็จะเอียงเข้าข้างอย่างที่เคยวิเคราะห์กันว่าคุณทรัมป์ตั้งกี่คนริพับลิกันตั้งกี่คนเดโมแครตตั้งกี่คน
ใช่ค่ะตอนนั้นจะเป็นเรื่องใหญ่มาก
โอส่องกันใหญ่แต่สุดท้ายเขาต้องดำรงความเป็นกลางซึ่งสังคมก็ต้องจับตามองอีกรอบหนึ่งแต่ว่าตอนนี้ประชาธิปไตยมันกำลังถูกตั้งคำถามมากเพราะว่าอย่างที่พี่บุญรัตน์เล่ามาทั้งหมดก็คือเอ๊ะมันกลับกันไปกลับกันมาแล้วมันก็มีมันแล้วแต่ใครจะพูดอะไรอะพี่บุญรัตน์สุดท้ายโอ้มันไม่มีตอนจบ
คือนักการเมืองไง
มันเป็นประชาธิปไตยมันเป็นการเมืองนะ
นักการเมืองไงประชาธิปไตยขึ้นอยู่กับนักการเมืองและนักการเมืองมหาอำนาจที่คิดว่าตัวเองจะชี้นิ้วให้ใครได้
เออเออ
แม้กระทั่งในประเทศโดยใช้สื่อไง
ครับ
สองประเด็นคือหนึ่งเรื่องทั้งหมดเกิดขึ้นจากนักการเมือง
อืมอืม อือฮึ
ที่ถูกสื่อปั่นกระแส
อืมอืมอืม
แล้วก็บิดเบือนข้อเท็จจริงแล้วก็ไปเชื่อตามนั้นแล้วก็ไปทำออกมา
อืม ฮ่าฮ่าฮ่า
งั้นในอเมริกาเราสามารถยกตัวอย่างประชาธิปไตยในอเมริกาในอิสราเอล
ครับ อืมอืม
ในประเทศไทยในกัมพูชาคือช่วงได้มีการเลือกตั้งหมด
อืมอืมฮะ
ใช่ไหมคะนี่ยังไม่ได้พูดถึงสเปนนะคะ
อ่า
ที่กำลังเต้นโวยวายหาว่าพวกขวาขึ้นมา
ครับอืมฮะ
คุณไปตราหน้าเขาไง
ฮะ ครับดูเหมือนว่าสุดท้ายแล้วเราต้องตั้งสติกันดีๆตอนนี้ข้อมูลข่าวสารมันไหลทั่วไปทั่วโลกนะพี่บุญรัตน์เนาะแล้วก็แน่นอนว่าผู้ใดครองสื่อผู้นั้นครองโลกก็ยังเป็นจริงอยู่เสมอมานะครับครองสื่อหมายถึงว่าครองหัวใจประชาชนและประชาชนเชื่อตามประชาชนเชื่อตามจะชอบใครเกลียดใครก็เชื่อไปตามที่สื่อกำหนดนะครับเอาละครับวันนี้โอ้เข้มข้นเหลือเกินขอบคุณพี่บุญรัตน์มากเดี๋ยวเราจะค่อยๆนับถอยหลังสู่การร่วมเดินทางไปด้วยกันไปทำบุญด้วยกันนะจิตใจสูงอะไรอะไรก็ดีนะพี่บุญรัตน์เนาะเดี๋ยวเรามาว่าต่อกันขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
FM 105 Smile Thailand